สวัสดีครับ ผมคลิปนี้ก็มาต่อลายภูไทง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นคลิปที่สี่นะครับ โน้ตผมก็จดไปให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่คุ้นหัวกันอยู่นะครับ มาลองเบิ่งนะครับ ตัวแรกครับบรรทัดแรก ขยับประมาณนิดนึงนะครับได้เห็น มือสัตว์นะครับ บรรทัดแรกครับมีโดเรมีเรโดแล้วก็ปล่อยสายกอลานะครับ อ่าที่เป็นมีโดเรมีเรโดลานะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่ง ต่อไป มีโดเรมีเรโดนะครับบรรทัดที่สอง ต่อกัน หนึ่งสอง ต่อไปบรรทัดที่สามควบก่อน แถวนะครับควบแถวโดซอนเรมีซอนโดนะครับ ต่อกันครับสามอัน เรมี ต่อไปครับบรรทัดที่สี่ลาแต๋วแต๋ว อ่า ลาแต๋วแต๋วเรมีซอนโดนะครับต่อกัน หนึ่งสองสามสี่ มีโดเรมีเรโดลา มีโดเรมีเรโดแต๋วโดซอนเรมีซอนโด ลาแต๋วแต๋วเรมีซอนโด ท่าที่ห้าครับมีเรโดเรโดเรมีซอนลา มีเรโดเรโดเรมีซอนลาอีกทีหนึ่งครับ มีเรโดเรโดเรมีซอนลาต่อกันครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีโดเรมีเรโดลามีโดเรมีเรโดแตวโดซอนเรมีซอนโด ลาแตวแตวเรมีซอนโด มีเรโดเรโดเรมีซอนลาเอาท่าที่หกครับ ดึนมีเรโดเรโดเรมีซอนลา เอาใส่คำว่าดึนเข้าไปครับดึนอ่าดึงสายนะครับ อ่าต่อกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีโดเรมีเรโดลา มีโดเรมีเรโด แตวโดซอนเรมีซอนโด ลาแตวแตวเรมีซอนโด มีเรโดเรโดเรมีซอนลาขึ้นมีเรโดเรโดเรมีซอนลา อ่าครับผมประมาณนี้นะครับ คลิปที่สี่ครับฝากไว้ฝึกกันครับ